ผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้าเล่ามักผู้บ่าวทางคนล้นสังอ่าอันมามาบักกันมันก็มาเผาแม่เผายายคือกัน
อืม
ผู้บ่าวเบิดย้อนผู้บ่าวเบิดหลายปานใดบุ
อืม
มื้อสิเมียบ้าน ผู้บ่าวเมียบ้านสิพาพายายกลับบ้านได้ดอกตาย
อืม
วันนี้ก็ พูดแล้วไปมาอีกว่าถือคักคือหยังเนี่ยอันก็เล่าพูดถือสิถือเนาะ บางกันก็คารมดีดีเว้าเรียบร้อยยายก็เคย ติดใจแล้วเนาะ
อืม
อืมมันนอน เอาถ่ายไป
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว ครับพี่น้องก็ต่อเนื่องครับพี่น้อง อาจารย์สมขับรถออกจากขอนแก่น อืม
บ่
อาจารย์สม
เพราะว่านั่นหลับแล้วมันคือได้ยินอยู่
ขับรถออกจากขอนแก่นเออเพิ่งเออ อันนี้เพิ่งกำลังสื่อสารกันยังอยู่ <laughs> อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
อ่าเดี๋ยวลุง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 
เออ
เดี๋ยวลุง
ถ่าย
ว่าเอาเอาว่าว่าเลยว่าได้เลย
ใจ ว่าเป็นหยังยามนอนมันเป็นหยังคือ
เออ
ได้ยินอยู่
เออเดี๋ยวมันก็เศร้าได้ยินแล้วล่ะ
อื ม
หูนะหูเฮามันเป็นธรรมดาล่ะเขาก็
เออเออ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
หูเฮานี่ เออมันเพิ่นสร้างมาย้อนอันคันบ่ได้ยินเขาว่าเอิ้นหูหนวก
อืม
คันหูได้ยินนี่แสดงว่าหูดีอยู่
เฮ็ดจั่งใดพ่อบัดนี้
อันนี้เออเอา
ฮะ
เฮ็ดจั่งใด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวก็ให้
ฟัง คุยกันในสองคนข้างหน้าคุยกันข้างหลังเขาบ่เว้าเนาะเอานั่งซื่อๆ <laughs> เออ อ่ะโอเค
หูบักเพื่อบักหูบักตาเลยเขาก็เขาเพิ่นสร้างมาตานี่สำหรับมองไอ้อันสร้างมาให้เห็นหุ่ง
เออ เออ เออ
<coughs> หูนี่สร้างมาเพื่อได้ยินแต่ว่าคันได้ยินได้ยินบางอย่างก็บ่ต้องไปตกใจมันเป็นนี่มันเป็น อันหูมันบ่ค่อยเดินปานใดตอนเราบ่สบายก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
อืม นะครับพี่น้องก็ก็ต่อเนื่องนะครับเป็นคลิปต่อออกจากขอนแก่นบ้านนี่วงการพาไปสมพระอาจารย์สมไป
จวดออกไป
กลึบแล้วนะครับไปจวดแล้วจวดแล้วนะครับบ่แม่นเหล้าเด้อเออกาแฟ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 
บ่แม่นจวดเด้อแกครับ
เออตาสว่าง แนมไปได้จำอาจารย์สมกำเต็มมืออยู่ <laughs> ของกาแฟ เออเต็มมือเท่จวดลงไปพี่น้องเอ้ยว่าเฮ้ย นี่แหละถ้าแม่นบิดแม่นกับข้าวนี่แซ่บคักกันแต่ไปนะครับใส่หลายแซ่บหลาย ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนะครับเนาะครับถนนมิตรภาพ ถนน อ่าสิสั้นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้เอามือกันสั่นแต่ก็แต่ว่าเอามือจับมันเลยสั่นนะครับบ่แม่นมือกันสั่น <laughs> บ่ได้สั่น
ถ้ามันสั่นทั้งขากล้องทั้งขาคน
<laughs> เออ ไอ้กาคนสั่น
โอ้ยแห่งนี้เบิ่งบ่ได้ครับพี่น้องเด้
<laughs> ไอ้เรื่องบ่ได้เนาะ
อ่าขากล้องก็สั่นขาคนก็สั่นฮะ
เออเออ อืม
ก็สิไวๆนี่จักหน่อย
นี่นะครับ เอาผู้ใดคิดว่าอาจารย์สมเด้อนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สมเห็นหน้าเห็นตาแล้วล่ะนี่
ครับ
เบิ่งรวดนี่
อ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อใกล้ปีใหม่แล้วก็อวยพรให้อยู่ดีมีแรงร่างกายสุขแบบแข็งแรงแข็งแรงลำซ้ำลำซ้ำทุกคนครับ
คนเก่าคนเดิม อ่า นะครับพรอย่าลืมว่าพรอาจารย์สมนี่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
เป็นความจริง
ซื้อกันยังซื้อว่าสมพรนะเออ
เออเป็นเป็นความจริง
เออสมพรนะ
<laughs>
มีมือ
ว้า ว
นะอ่า
อ่า
เบิ่ง
เออ
ครับนะอ่า เอฟ ซี ของอาจารย์สมเด้อนะครับเพิ่นอยู่ชลบุรีเพิ่นก็บอกฮอดที่บ่เซาดอกอาจารย์สมก็ได้นะครับเพิ่นบอกฮอดที่บ่เซานะครับ
อื ม ครับ
เพิ่นว่าสิขึ้นมาเมื่อใดโทรศัพท์ก็กันโอโปเด้อถ้าได้ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวอยู่ก็อ่าแอดไลน์เข้ามาให้อ่า Winya พาเที่ยวเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเสียจักไปใส่รถครับหาบ่เห็นก็เลยซื้อใหม่เบอร์ก็เสียไลน์ก็เสียนะครับแต่ผู้ใดก็นะครับไอ้
คือเสียหายแบบแบบเสีย
บ่เสียหาย
เสียมันเสียคนละเสียครับอ่าอาจจะเพิ่นเนี่ยแบบ
เสียหายเสียหาย เออบ่บ่มันมันมันเสียเสียเข้าป่าเด้
เหรอ
เออมันเสียลง <laughs> เสียหายนะครับเสียหายอ่ะเออเสียเสียหายอ๋อมันคือเว้าถึกเนาะ
หาย อืม
ถึงเสียถึงหายมันก็เบิดทันตอน
อ่า อืม
นะครับก็เลยบ่ได้แอดไลน์เพิ่นเอาไว้บ่ได้อ่าไลน์เพิ่นบ่มีนะโอโปเด้อทางชลบุรีนะครับนะครับเพิ่นขอหยังมากก็เลยบ่ได้คุยกับเพิ่นซ้ำนะครับเอาบรรยากาศแล้วก็เอาอ่าเพราะว่าหากคิดฮอดอาจารย์สมก็สิคิดเห็นนะครับเนี่ยอันมันแท้มันได้นั่งคุยกันนี่คักนะครับเพิ่นสิขึ้นมาปีใหม่บ่เนาะโอโปเนาะได้ขึ้นมาทางเอ่อขอนแก่นบ่เนาะนะครับเดี๋ยวนี้กาแฟสองห่อนี่กำลังสิออกฤทธิ์
คือ
<laughs> ตอนแรกขับรถเขาอยู่เมืองขอนแก่นเนี่ยบ่คล่องปานใดไหมครับเพราะกาแฟเริ่มเข้าไปแล้วโอ้ยตาสว่างหูก็
นึกว่ามันรถใส่น้ำมันกาเตาอืม
เออ นะเออกาเต้านะครับเดี๋ยวนี้ลงแล้วนะครับเอาเป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วไปเลยบ่ายโมงบ่ายไหม
อืม ครับบ่ายบ่ายโมงครึ่งแล้ว
เห็นปะ บ่ายโมงแล้วครับโมงสิขึ้นแล้วนะครับนี่ครับก็นี่ก็เดินทางมาฮอดประปาส่วนภูมิภาคตรงอ่าเขาเอิ้นหยังเขตหยังนี่บ้านสำราญติ
บ้าน
บ้าน
เอ่อบ้านคำบอน
อ๋อคำบอนคำบอนคำบอน
บ้านคำบอนครับกับคำบอนขอนแก่นอำเภอเมือง
อืมคำบอนคำบอนบอนคำบอนใน
เอิ้นอุบลรัตน์เด้อ่า
อุบลรัตน์เด้อำบอนอำบอนอำเภอเมือง
บอนอำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
ครับผมบรรยากาศนะครับบรรยากาศยามเว้นอาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะอาจสินี่ครับนะครับภาพเพิ่นอยู่ข้างหน้าเพิ่นเลยสิบังจักหน่อยเอาบรรยากาศจังซี่แหละครับให้มันคือแอบเบิ่งนี่นะนะพี่น้องเนาะมีหยังมาบังๆแน่สิมันจึงบรรยากาศ <laughs> แอบคุยกันบังๆเนี่ยนะครับ <laughs> เห็นกันแน่ อ่ะเข้ามาแล้วครับ เออ เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศถนนมิตรภาพ ระหว่างขอนแก่นออกมานะครับ เพราะว่าส่วนมาก Winya เป็นคนขับเองถ่ายเองก็สิ อีกแบบนึงบัดนี้ นะครับอันนี้อาจารย์สมเป็นผู้ละครับก็เลยสิถ่ายให้บรรยากาศเบิ่งเบิด เพิ่นดูดไปกินดูดไปขับไปได้บ่ธรรมดานะครับ เสียงดังจวดบัดนี้ <laughs> เออเสียงดูดกาแฟนะครับฮ้อนๆกาแฟฮ้อน นะครับ ให้ว่าสิ สิอยากดูดแห้งอยู่
ครับ
ตั้งบ่ทันได้เย็นอยู่ใส่ดังจวดเลยนะครับนะ ออกจากเซเว่นมาก็ได้นะครับ บรรยากาศของ บ้านๆบรรยากาศของจารย์สมขับรถใน ถ่ายรูปนะครับนะครับ เรื่องฝีมือนี่บ่ต้องห่วงนะครับฝีมือจารย์สมนี่ขับรถมาบ่ต่ำกว่าแปดสิบปี
ว้าย
นะครับ
อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
<laughs>
โอ้
ขับทุกรุ่นจารย์สมนี่
อ้าว
ประเภทประเภทน้ำมันนี่บ่ขับแต่หยัง
แต่ตะเกียง เดี๋ยวเติมน้ำมันฮะแต่
<laughs> เห็นบ่ครับ
อ่า
ทุกอย่างที่ว่าเติมน้ำมันนี่บ่ขับแต่ตะเกียงเพิ่นว่าเพิ่นโดนนอนนั่นขับปึ๊ดอ่ายกเว้นตะเกียงอย่างเดียวบ่ได้ขับ
เออ อ๋อ แต่ว่าการเกียร์ได้ขับอยู่แต่ว่าเขาเกียร์ถอยเขาอะไรกันนี่
อย่าลืมซื้อถั่วเด้อล่ะ
อ่า
อ่าครับครับครับ
อ่า
ครับครับ
อย่าลืมซื้อถั่วเด้อล่ะ
เอ
อืม
อเพิ่นบ่ให้ซื้อท่อ ไอ้เขาซื้อไว้แล้วโทรสร้างคุณเขาซื้อไว้แล้ว
อืม
เขาเตรียมไว้แล้วนะครับนะ เออ เปิดนะครับบรรยากาศ โอ้รถไหลเด้พี่น้องเนาะนั่นไงมันใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วจังได๋ก็ Winya พาเที่ยวก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงมีความสุขปีใหม่นี้คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนำนะครับ รางวัลที่หนึ่งอยากได้ซื้อเอาเลยนะครับผม เอามาสิยาวพี่น้องเอาเอาสั้นๆได้ใจความ ที่มาไทยมื้อนี้เพราะหยังก็อยากให้เห็นจารย์สมเพราะ เอฟ ซี เพิ่นถามหานะครับเพิ่นอยากเห็นจารย์สมเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำส่วนมาก อ่ากับข้าวกับน้ำแซ่บแล้วก็ อ่าก่อนเทกับข้าวเพิ่นสิจวดก่อนน่ะนะจวดน่ะนะเสียงปากจั่วจับจับนะครับ
อ่า
โอ้ยผัดเป็นฟ้าดิโอ้ยปล่อยเคย
เนี่ยเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้เศร้าเลย
นะครับบ่ได้เศร้าเลยบ่ได้เศร้า
บ่เศร้า
ก็ยังตอนเนื่องเอาครับผมเอาสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ